ถือศีลไว้นะ ถ้าเรามีศีลนะจิตใจเราผ่องใส กาย หยาบกายละเอียดก็ผ่องใส กายหยาบก็ผ่องใสนะอย่างเส้นผมเราอะไรเงี้ย มันก็ยังแปลสภาพ รวมตัวขึ้นมานะแปลสภาพได้ กระดูกฟันอะไรพวกนี้ก็แปลสภาพใสขึ้นมาได้นะ กระทั่งวัตถุยังใสขึ้นเลย ไม่ใช่เรื่องแปลก จิตที่มันสดใส มันก็ ทำให้กายเนี่ยสดใสไปด้วย อย่างพวกเรารู้สึกไหมวันไหนที่เราภาวนาดีจิตใจเราดี หน้าตาเราสดใสนะมันสว่างไสวสดใส วันไหนจิตใจเราเศร้าหมองนะไปดูกระจกเลยดูไม่ได้เลยดำปิดปีเลยนะ มันดูกันออกของพันนี้ดูตัวเองก็ออก งั้นเราพยายามสร้างคุณงามความดีไว้นะ จะสร้างคุณงามความดีก็มีสติ มีสมาธิมีปัญญา คุ้มครองรักษาจิต เราไปคุ้มครองรักษาจิตไม่ได้ สติเป็นผู้รักษาจิต และสติจะทำหน้าที่คุ้มครองทำหน้าที่อารักขา แค่หน้าที่เราก็คือมีสติบ่อยๆจะมีสติได้บ่อยก็ต้องหัดดูสภาวะ อย่างเราหัดดูใจของเรา ใจเราผ่องใส รู้สึกใจเศร้าหมองรู้สึกใจสุขใจทุกข์ใจดีใจชั่ว ใจโลภใจโกรธใจหลงคอยรู้สึกไปนะ การที่เรารู้สึกเนืองๆรู้สึกบ่อยๆเนี่ย สติเราจะดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ความเห็นแก่ตัวมันจะลดลง การทำทานเนี่ยจะทำได้ดีขึ้น ครูบาอาจารย์เคยบอก คนทั้งหลายสัตว์ทั้งหลาย นิสัยใจคอนะหมื่นปียังไม่เปลี่ยนเลย แต่ถ้าเราภาวนา ถูกหลักถูกเกณฑ์นะ เราจะเปลี่ยนตัวเองได้อย่างรวดเร็วเลย